ช่วงนี้เห็นว่ามี Motul เจ็ดพันหนึ่ง ปลอมกันเยอะนะครับ ก็ร้านที่ผมใช้ประจำเป็นร้านร้านนี้นะครับ ซื้อมาขวดละประมาณสามร้อยสี่สิบนะครับ ผมใช้เบอร์เดียวนะครับ ก็ใช้ ร้านนี้ประจำนะครับ หรือก็มีอีกหลายร้านครับที่ใช้ที่เคยซื้อก็ของแท้นะครับ แต่ว่าส่วนมากจะซื้อจากร้านนี้ ก็นี้ก็สั่งมาไว้นะครับ เพราะว่า เอาไว้ใช้ วิ่งงานนะครับ เปลี่ยนทุก เจ็ดพัน โลนะครับ เช็ค ระดับทุก สี่พัน โลนะครับ สี่พัน โลเช็คทีนะครับ เช็คระดับแล้วก็ถ้า มันลดก็เติมเพิ่มนะครับสำหรับ คนใช้วิ่งงาน พวกแอป ส่งอาหารออนไลน์นะครับ เจ็ดพัน โลเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า ประมาณ สี่พัน โลเช็คระดับดูครับว่า มัน ระดับมันลดลงไปเยอะไหม แล้วก็เติมเพิ่มนะครับ เพราะว่า มันหนึ่งลิตร ส่วนรถที่ผมใช้ก็เป็นสกูปปี้ไอนะครับ ปีสิบสาม ก็ตอนนี้วิ่งมาแล้ว ห้าพัน โล ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเติมเพิ่มไปประมาณ ศูนย์จุดสอง ลิตร เอ้ย ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร นะครับ ก็ หมั่นเช็คดูครับ เอ่อของเหลวต่างๆที่เจอกับความร้อนของเครื่องนะครับ มันต้องเช็คประจำนะครับ ทั้งพวก รถที่มีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็ต้อง เช็คประจำ ใช้ของแท้ไม่ต้องกลัวเครื่องพังนะครับ มัน มัน มันลดเราก็เติมนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในระยะที่เขาเคลมไว้นะครับ เพราะว่าน้ำมัน เอ่อ น้ำมันเครื่องที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ซินเทติกแท้นะครับ ก็ ระยะมันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ไม่ต้องกลัวเครื่องพังครับ ขอแค่มันไม่แห้ง มันลดเราก็ เติม เพราะว่า เครื่องมันใช้แค่ศูนย์ตอนที่ผมใช้อ่ะผมใช้ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ของสกูปปี้ พอมันลดก็ที่เหลือก็เอาไป เติมช่วงระหว่าง สี่พัน ถึง เจ็ดพัน โลนะครับ ก็ใช้ถึง เจ็ดพัน โล ไม่มีปัญหาครับ เศษตะกอนอะไรก็ไม่มีนะ ตามที่เปลี่ยนมา ก็สำหรับคนที่เจอโมตุลปลอมนะครับ ช่วงนี้ก็ระวังนะครับ ที่จริงมันมีมันมาหลายปีแล้วครับ เกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องของโมตุลที่ปลอมนะ ก็ดูร้านที่ไว้ใจครับ ไว้ใจได้แล้วก็ดูราคา ราคามันก็ ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ห้าสิบ นะครับ ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ถึง ห้าร้อย ราคาอยู่ประมาณช่วง สามร้อย ถึง ห้าร้อย แล้วก็ดูร้านที่ เป็นตัวแทนของโมตุลแล้วก็ไว้ใจได้นะครับ ส่วน คือในแอปขาย เอ่อของออนไลน์เนี่ยมันราคามันตั้งใกล้เคียงกับของแท้นะครับ บางทีแพงกว่าของแท้ด้วยซ้ำ แต่ว่า มันเป็นของปลอม ก็ ให้ระวังนะครับ ดู ดูรีวิวดีๆครับ รีวิวปลอมเยอะครับ ขนาดร้านของแท้เนี่ย ผมยังเคยเห็นรีวิวปลอม ไม่รู้ปลอมหรือเปล่า แต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบคนไทยพิมพ์ครับ เหมือนมันแปลเอา ก็แต่ว่าเราก็มาเช็คทีหลังนะครับ ก็คือมันก็ของแท้แหละ แต่อาจจะเป็นคน ไม่รู้ว่าร้านคนจีนหรือเปล่า อย่างร้านเนี้ย คือผมก็เคยเห็น เอ่อ ที่ เป็นคำ คำ เขาเรียกอะไรนะ คำรีวิวเหมือนคล้ายๆแบบ ใช้แปลเอาอะ แต่ว่ามันก็ มันก็คือของแท้นะครับ ก็ผมก็ใช้ร้านนี้ประจำ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ เคยเจอของปลอมก็มาแชร์กันได้นะครับ สำหรับผมที่ใช้มาก็ น่าจะเกิน ยี่สิบ ขวดแล้วนะครับ ไม่ ไม่เคยเจอของแท้ เอ้ย ไม่เคยเจอของปลอมนะ เจอก็ได้แท้ตลอด แล้วก็ซื้อมาหลายร้านด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะร้านนี้ร้านเดียว ซื้อมาหลายร้านละ ไม่เคยเจอปลอมเลยครับ ก็กลิ่นมันก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ กลิ่นด้วย แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ ส่วนมากผมก็เปิดทีไรผมก็ดมดมกลิ่นเอานะ <laughs> ดมกลิ่นมันกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ การใช้ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ก็มาแชร์กันได้ สำหรับผมก็ยังไม่เปลี่ยนแบรนด์ครับ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเบอร์นะ ใช้รถคันไหนก็ใช้แต่เบอร์นี้อย่างเดียวนะครับ ก็สตาร์ทครั้งแรกของวันช่วงเช้าก็วอร์มเครื่องครับ ไม่ว่าน้ำมันเบอร์ไหนก็วอร์มเครื่องตลอดครับ ก่อนจะเอาไปใช้งาน สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ มาแชร์กันเรื่อง Motul ปลอม น้ำมันเครื่องทุกแบรนด์ก็ปลอมหมดเลยครับ มีปลอมทั้งนั้น แต่ว่าจะปลอมมากปลอมน้อยอันไหนขายดีเขาก็ปลอมเยอะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ